สวัสดีค่ะ มาพบกับงานแฮนด์เมดนะคะ by One I will นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการไลฟ์คลิปนะคะ Diy นะคะ โครเชต์ Diy นะคะ จากขวดเครื่องดื่มกันค่ะนะคะ ก็เป็นการไลฟ์คลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพี่แหม่มจะทบทวนนิดนึงนะคะ ก่อนจะทำชิ้นงานกันต่อนะคะ นี่ค่ะ ขวดเครื่องดื่มแบบนี้นะคะ ที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ แค่เห็นก็คุ้นกันแล้วนะคะ ว่าเป็นขวดเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะคะ ซึ่งส่วนนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ส่วนนี้จะมีความแข็งแรงมากนะคะ เพื่อนๆนะคะ เรานำมาใช้ประโยชน์นะคะ เนี่ยนะคะ เราตัดนะคะ สูงจากเส้นขึ้นมานะคะ จากเส้นตรงขอบเนี้ยค่ะ ประมาณนะคะ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ตัดนะคะ ออกมาใช้นะคะ ตัดออกมาแล้วทำยังไง นี่เลยค่ะ อ่า นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ตัดออกมาแล้วนะคะ เจาะรูนะคะ ให้รอบนะคะ <coughs> โอ้โห เสียงหายขออภัยนะคะ เจาะรูให้รอบนะคะ อ่า แต่ว่าชิ้นงานที่พี่แหม่มทำอยู่เนี่ยก็คือเป็นงานถักโครเชต์นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระเบิดรูให้ใหญ่หน่อยนะคะ เราก็เจาะกับเข็มนี่แหละ แล้วก็ใช้เข็มถักนะคะ ในการระเบิดรูอ่ะ ส่วนชิ้นงานนี้นะคะ ถักมาใกล้จะเสร็จแล้ว ไม่ใกล้หรอกค่ะ <laughs> เพราะว่างานความคิดสร้างสรรค์งานไอเดียนะคะ ก็คิดแล้วก็ทำนะคะ มโนไปเรื่อยนะคะ อ่า ตอนนี้ก็พี่แหม่มก็ทำการเย็บดอกไม้ติดนะคะ เรียบร้อยตรงนี้ตามแบบนี้แล้วก็เย็บตรงนี้เรียบร้อยนะคะ ออกแบบนะคะ ตามสไตล์ของเราเองนะคะ อันนี้ก็เป็นขวดเครื่องดื่มนะคะ ที่เราจะ Diy เป็นงานโครเชต์นะคะ อ่า นี่ค่ะ การใช้งานนะคะ ที่พี่แหม่มออกแบบไว้ก็คือรูดเข้ามาเป็นอย่างนี้ นี่รูดเข้ามาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ดูน่ารักเก๋ไก๋นะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ อ่า พี่แหม่มจะต้องการตกแต่งตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เตรียมดอกไม้ไว้แล้วนะคะ อีกสองดอกนะคะ นี่นะคะ อ่า ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ชอบดอกแบบไหนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถค้นหาแล้วก็ลองทำดูได้นะคะ ในพี่แหม่มก็ชอบดอกอันนี้นะคะ ก็เอามาใช้ในงานชิ้นนี้นะคะ อ่า อีกสองดอกนี้พี่แหม่มจะทำยังไง ก็เดี๋ยวนี้นะคะ ได้ถักวนรอบนะคะ อีกมาหนึ่งเส้นเนี่ยค่ะ ถักเหมือนสายเส้นนี้เลย อันนี้ถักยาวใช่ไหมคะ ถักยาวนะคะ อันนี้เรามาทำต่อเนื่องกันจากคลิปที่แล้วนะคะ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่แหม่มก็จะ ทำการ ผูกตรงนี้ ผูกแล้วใช้ประโยชน์ยังไงนะ อันนี้ที่คิดไว้มโนไว้นะคะ ผูกแบบนี้ค่ะ อ่า ผูกแบบนี้นะคะ นี่ ผูกไว้แค่นี้ค่ะนะคะ เก๋ๆนะคะ แล้วก็จะทำการ เอาดอกไม้มาติดตรงนี้หนึ่งดอก ติดไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาเข็มหมุด ล็อกไว้ก่อน เอาเข็มหมุดล็อกไว้ก่อนนะคะ ค่อยๆนะคะ ระวังเข็มหมุดจะโดนมือ นะคะ เป็นงานจินตนาการของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราออกแบบ เพื่อนๆอาจจะชอบดอกไม้ดอกอื่นก็นะคะ ลองทำกันดูนะคะ นี่นะคะ เอามาตกแต่งได้ค่ะ พวกเศษไหม เศษอะไรที่เรา เอามาทำเป็นดอกไม้ เป็นอะไร แล้วก็ไว้ตกแต่งชิ้นงานได้นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือที่ออกแบบไว้นะคะ แล้วก็เส้นนี้ก็สามารถรูดได้ ไหน ฟืบ นี่รูดได้นะคะ เวลาเราจะเปิดเราก็ <laughs> ต้องระวังเข็มนะคะ นี่ รูดอย่างนี้ แล้วก็เปิดได้ อ่า นี่เห็นไหมคะ การใช้งาน แล้วก็อันนี้ก็เก็บนะคะ เก็บก็ดึงรูดลงมาเก็บฟึบ แบบนี้ อ่า มันก็จะได้ดูแบบ มีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ เก๋ๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเย็บกันนะคะ เย็บติดนะคะ เย็บติดตรงนี้ก็เอาเข็มหมุดออกนะคะ เวลาเราใช้นะคะ ในการเย็บเราก็ใช้นี่ค่ะ ได้นะคะ ที่สีมันใกล้เคียงกับชิ้นงานของเรานะคะ งานฝีมือเนี่ย ถ้าเราใช้ได้เนี่ย ใกล้เคียงกับชิ้นงานของเรานะคะ งาน อ่า งานก็จะออกมาเรียบร้อยนะคะ ดูเรียบร้อยนะคะ เนี่ยนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ อ่า เราจะไม่เย็บแบบกระดุมนะคะ พยายามอย่าให้ด้ายสีนี้มาโผล่ฝั่งนี้นะคะ เวลาเย็บก็เย็บดึงชิ้นงานเป็นส่วนจุดๆนะคะ การเย็บงานฝีมือเนี่ย เราจะดึงชิ้นงานเป็นจุดๆ อ่ะ เดี๋ยวพี่แหม่มจะเย็บให้ดูนะคะ เสียงน้องหมานะคะร้อง อันนี้เป็นธรรมชาติของสัตว์นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นการไลฟ์คลิปนะคะ เวลาเราเย็บชิ้นงานนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชเวง <laughs> นี่เลยอาจารย์มาแล้วนะคะ อาจารย์ไลฟ์คลิปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ นี่เลยพี่แหม่มก็ได้ไอเดียนะคะ จากพี่ชเวงนี่แหละนะคะ ไลฟ์คลิปนะคะ ชิ้นงานที่เราทำนะคะ นี่นะคะ เราก็เย็บนะคะ โดยใช้ด้ายนะคะ ใช้ด้ายที่เรา สีใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆเย็บนะคะ งานฝีมือเราต้อง ใจเย็นๆนะคะ นี่ ผูกเป็นจุดๆนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง เราไม่จำเป็นนะคะ ที่จะจะต้องเย็บแบบให้แน่นให้ แต่ว่าเราต้องมีเทคนิคในการเย็บนะคะ อาจจะออกนอกกล้องนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เย็บเป็นจุดๆนะคะ เพื่อนๆ เย็บเป็นจุดๆ อ่า แต่ว่าแข็งแรงนะคะ เย็บเป็นจุดๆ แต่ว่าให้แข็งแรง นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นจุดๆนะคะ แล้วก็สะกิดชิ้นงานด้านล่างเนี้ยค่ะ ขึ้นมานิดนึง นะคะ ไม่เยอะ ใจเย็นๆนะคะ อ่า งาน งานฝีมือนะคะ แบบมันต้องใช้เวลากว่าจะเสร็จสัก ชิ้นงานหนึ่งนะคะ อย่างงานของพี่แหม่มก็ อ่า นี่แหละค่ะ ก็ทำกว่าจะเสร็จนะคะ ก็ทำไปมโนไปนะคะ เป็นงานตามจินตนาการนะคะ ได้เลยค่ะ พี่เทเวงขอบคุณมากค่ะ นะคะ ประมาณ อ่า ไลฟ์คลิปพี่แหม่มก็ทดลองดูนะคะ ประมาณสักสิบกว่านาทีนะคะ สิบกว่านาที นี่นะคะ บ้าน อ่า พี่ชเวงนะคะ เรือโบราณนะคะ เอ่อ หรือว่าใครจะไปนะคะ เบตงนะคะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาให้กำลังใจพี่แหม่มนะคะ ในการไลฟ์คลิปนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ลักษณะการเย็บก็ เย็บแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงทีละจุดนะคะ เป็น อ่า ชิ้นงานที่เกิดจากจินตนาการนะคะ นี่ของเราเองนะคะ เป็นชิ้นเดียวในโลกนะคะ นี่แหละค่ะ พี่แหม่มก็ใช้เวลานะคะ ก็ หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จนะคะ หรือว่าเวลาว่างนะคะ อ่า มานั่งคิดมานั่งทำนะคะ เพราะว่า ชิ้นงานในจินตนาการของเราเนี่ย เราทำนะคะ ก็จากจินตนาการ เพราะฉะนั้น อ่า มันจะต้องเกิดขึ้นมาตอนไหน และคิดยังไง แล้วก็มาทำดูว่ามันจะได้อย่างที่เราจินตนาการไว้ไหมนะคะ เราก็ออกแบบไปด้วย เดี๋ยวพี่แหม่มจะเย็บฝั่งนี้นะคะ อีกด้านหนึ่ง ก็พูดคุยทักทายไปด้วยนะคะ <laughs> นะคะ ก็เป็นการไลฟ์คลิปนะคะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศชิ้นงานนะคะว่า เอ๊ะ มันไปถึงไหนแล้วนะคะ <laughs> ใช้เวลาว่างกันนะคะ น้องๆ เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ อ่า งานถักโครเชต์ใช้ลายง่ายๆค่ะ สำหรับงานชิ้นนี้นะคะ พี่แหม่มก็ใช้ ลายนะคะ คอทอนะคะ หรือว่าลาย X นะคะ ควักธรรมดานะคะ เอาเป็นว่าทำอย่างไรนะคะ ใน ในคลิปนะคะ ในช่องงานแฮนด์เมดนะคะ by One I Will ก็ได้มีคลิปสอนไว้แล้วนะคะ ว่าลายควักธรรมดาเนี่ย ที่เป็นลายพื้นฐานน่ะนะคะ อ่า ถักยังไงนะคะ เราไม่จำเป็นต้องถักเป็นหลายลายนะคะ เราถักเป็นลายเดียว แต่เราก็ สามารถนะคะ นี่นะคะ เย็บติดแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งนะคะ พี่แหม่มก็จะเย็บติดตรงนี้นะคะ โดยการเย็บติดเนี่ย ก็นี่แหละค่ะ หลักการก็คือดึงเป็นจุดๆนะคะ อามองกันใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่า นะคะ ดึงเป็นจุดๆ นี่นะคะ โอ้โห ใกล้นะคะ เป็นรูปเป็นร่างนะคะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เป็นไงคะ งาน Diy นะคะ จากขวดเหลือใช้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้เป็นการไล่คลิปนะคะ อ่า แล้วก็เป็นความคืบหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปยาวนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาเนื่องจากชิ้นงานของ ของเราเนี่ย เป็นชิ้นงานที่ใช้เวลาว่างนะคะ เป็นงานอดิเรกในการทำ แล้วก็ยินดีที่จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ หากคิดว่า มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากแชร์นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะ อ่า พี่ชเวงบอกว่าหากพี่แหม่มมีเวลาในการไลฟ์ ปิดหนึ่งคลิปขึ้นไลฟ์อีกหนึ่งคลิป อ๋อ ใช่ วันนี้พี่แหม่มไลฟ์ไปสองคลิปแล้วค่ะ <laughs> ทำไปถึงขั้นตอนไหนนะคะ ก็ ถ้ามีเวลาก็จะมาขึ้นไลฟ์นะคะ ให้เพื่อนๆชม เพราะว่า พี่แหม่มคิดว่านะคะ งานการ งานที่เราทำเนี่ย ตามจินตนาการนะคะ งานฝีมือเนี่ย บางครั้งเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำตาม พี่แหม่มก็ได้นะคะ ก็คือพี่แหม่มเห็น เพื่อนๆเห็นแล้วสิ่งที่พี่แหม่มทำเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะเกิดไอเดียแล้วก็ไปทำต่อยอดนะคะ ไปแล้วก็ไปเริ่มต้นกันได้นะคะ เพียงแค่ไอเดียของพี่แหม่มนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ตัดสินใจนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่แหม่มก็จะไปเย็บต่อนะคะ แล้วก็จะไปถ่ายทำเป็นคลิปยาวนะคะ ก็จะคอยมาไลฟ์นะคะ อัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ เมื่อพี่แหม่มคิดอะไรออกนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ พี่เชวงนะคะ ขอบคุณมาก เสียงแหบเสียงแห้ง <laughs> ค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันอีกนะคะ งาน Handmade by One I Will นะคะ ขอบคุณค่ะ